เมื่อพูดถึงอุโมงค์ล้างรถเนี่ยภาพในหัวก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากฉากหนังของเรื่อง เก้าเก้าเก้า ต่อติดตายที่มีตัวละครดวงซวยตัวหนึ่งเนี่ยได้ทำการขับรถเข้าไปในอุโมงค์เพื่อจะทำการล้างรถหรือว่าอีกเรื่องหนึ่งที่คุ้นเคยเป็นของต่างประเทศนั่นก็คือเรื่อง Final Destination นั่นเองที่เป็นลักษณะเดียวกันเลยหลังจากนั้นภายในไม่กี่วินาทีเนี่ยก็ได้เกิดเป็นฉากอุบัติเหตุสุดสยองที่จะทำให้เราได้ภาพที่ติดตากันบ้างละบางคนถึงกับกลัวเจ้าเครื่องล้างรถนี่ไปเลยก็ว่าได้ถึงขั้นที่ว่าผ่านไปพบเจอยามใดเนี่ยถึงอุทานขึ้นถึงฉากสุดน่ารักของหนังทั้งสองเรื่องนี้เลยแต่ความเป็นจริงแล้วนะไอ้เครื่องล้างรถหรือว่าอุโมงค์ล้างรถที่เราว่ากันนั่นเนี่ยไม่ได้มีความน่ากลัวอย่างที่หนังได้ออกฉายไปต่างๆนานาจิตตังเอาล่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาทำความรู้จักกับเครื่องล้างรถอัตโนมัติหรืออุโมงค์ล้างรถเป็นอีกงานบริการล้างรถทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาและยังช่วยเรื่องของความสะดวกสบายในการล้างรถอีกแต่ก็อาจจะสร้างความเสียหายแก่รถคุณได้เช่นกันอ้าวทำไมถึงเป็นเช่นนั้นได้ล่ะเดี๋ยวมาฟังพร้อมกันเลย เชื่อเลยนะครับว่าคนที่มีรถหลายคนที่เคยใช้บริการล้างรถเครื่องล้างรถอัตโนมัติเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกกันว่าอุโมงค์ล้างรถเนี่ยที่มีอยู่เป็นจำนวนมากตามปั๊มตามร้านคาแคร์ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าลานจอดรถอะไรประมาณนี้แหละครับจุดประสงค์หลักของผู้ที่ใช้บริการเนี่ยเครื่องล้างรถอัตโนมัติแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องการความสะดวกสบายประหยัดทุนทรัพย์ราคาถูกกว่าล้างอัดฉีดและใช้เวลาในการล้างเพียง ห้าถึงสิบ นาทีเพียงเท่านั้นเองเพียงแค่ขับรถเข้าไปในรางฟังเพลงเพลินๆสัก สองสาม เพลงเพียงเท่านี้รถของคุณก็จะสะอาดขึ้นมาทันตามันจริงหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวก่อนแม้รถของคุณเนี่ยจะผ่านกระบวนการล้างทำความสะอาดฉีดน้ำฉีดน้ำยาล้างรถและเป่าแห้งโดยเครื่องจักรกลไปแล้วแต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจบางท่านที่ใช้บริการล้างรถประเภทนี้เนี่ยเมื่อล้างรถและเป่าแห้งเสร็จก็แค่ลดกระจกลงให้ค่าบริการแก่พนักงานเรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ก้าวลงจากรถเพื่อเช็คความเรียบร้อยเลยและคุณมั่นใจแค่ไหนว่ารถที่ผ่านการล้างด้วยเครื่องล้างอัตโนมัติเนี่ยจะไม่ทิ้งคราบความสกปรกหรือทำให้รถของคุณสะอาดหมดจดและนอกจากนี้นะเครื่องล้างรถอัตโนมัติเหล่านี้เนี่ยอาจสร้างความเสียหายแก่รถของคุณได้เนื่องจากแขนแปรงที่หมุนปัดรอบๆรถของคุณเนี่ยขณะที่เข้าเครื่องล้างขนแปรงบางที่นี่ผ่านการใช้งานมายาวนานอาจทำให้ขนแปรงชำรุดหรือขาดการทำความสะอาดทำให้ขนแปรงมีฝุ่นเกาะอยู่ก็เป็นได้สิ่งเหล่านี้ที่เกาะขนแปรงเมื่อเสียดสีกับตัวรถเมื่อไหร่แล้วก็ย่อมสร้างความเสียหายให้แก่ผิวของรถแน่นอนแต่ที่แน่ๆนะรอยขนแมวนี่แหละที่จะเกิดขึ้นกับรถของคุณ เรื่องขนแปรงที่ชำรุดหรือไม่สะอาดแล้วก็เป็นปัญหาหนึ่งอีกปัญหาคือขั้นตอนการฉีดน้ำทำความสะอาดเครื่องล้างรถอัตโนมัติเนี่ยนะบางเครื่องในท่อฉีดน้ำอาจผ่านการใช้งานมาจนมีการอุดตัน ทำให้แรงน้ำปริมาณน้ำที่ฉีดออกมาเนี่ยไม่แรงพอเมื่อน้ำที่ฉีดออกมาไม่ได้ระดับที่สามารถทำความสะอาดได้ก็ไม่สามารถจะชำระล้างคราบสบู่หรือว่าน้ำยาล้างรถออกจากรถได้เมื่อรถออกจากเครื่องเนี่ยคราบโฟมน้ำยาที่ยังสามารถเกาะติดรถหรือล้อหากปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานานๆเนี่ยอาจจะทำให้ผิวสีรถและล้อเกิดสนิมได้นะฉะนั้นเนี่ยหากคุณจะเลือกใช้บริการล้างรถด้วยเครื่องล้างรถอัตโนมัติเนี่ยควรคำนึงถึงสถานประกอบการหรือว่าสถานบริการเนี่ยที่ได้มาตรฐานและหมั่นตรวจสอบขนาดของเครื่องล้างกับขนาดของรถด้วยไม่ว่าจะเป็นความกว้างความยาวหรือว่าความสูงที่สามารถเข้าใช้บริการได้หรือไม่และเมื่อล้างเสร็จควรลงจากรถมาตรวจสอบความเรียบร้อยและหากยังมีคราบน้ำยาโฟมหรือว่าคราบน้ำที่ยังไม่แห้งตรงจุดใดให้เรียกพนักงานล้างรถมาเช็ดเก็บงานเหล่านี้ให้หมดและที่สำคัญนะควรสังเกตได้ว่าผ้าที่พนักงานใช้นำมาเช็ดนี่เป็นผ้าชนิดใดหากเป็นแบบผ้าผิดประเภทเนี่ยอาจจะยิ่งเป็นรอยซ้ำยิ่งกว่าเก่าโอ้โหปกติก็เป็นรอยอยู่แล้วซ้ำเลยคราวนี้ เอาละครับก่อนจากกันคลิปนี้นะครับผมมีคลิปอุทาหรณ์ความผิดพลาดในการใช้บริการล้างรถแบบเจ้าตัวอุโมงค์มาฝากซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นจากประเทศแดนไกลนะครับเรียกได้ว่าเป็นคลิปเคยเป็นข่าวดังมานานแล้วมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับดูท่าน่าจะเป็นการใช้บริการครั้งแรกนะครับเขาได้เข้าทำการบริการล้างรถอัตโนมัติแห่งนี้และไม่รู้อีท่าไหนไม่รู้ทำให้การขับเคลื่อนของรถนี่เป็นไปอย่างผิดพลาดพนักงานต่างเหวอกันเลยทีเดียวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปชมภาพพร้อมกันเลยครับความผิดพลาดสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่และนี่ก็คือคลิปตัวอย่างความผิดพลาดในการล้างรถฉบับล้างเลือดจะมีความระทึกกึกกึ๋ยอย่างไรไปชมพร้อมกันเลย
เดี๋ยวลูกค้าทำการหยุดรถก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตักอ้าวไปไหนลูกค้าหยุดหยุดก่อนเออหยุดโอ้ลูกค้าพอแล้วครับลูกค้าพอพอแม่โอ้โหหยุดไม่ได้กูปล่อยลมยางดีไหมเนี่ยไม่หยุดล้างก่อนดิหยุดล้างมึงจะดับให้พูดไม่ฟังอย่างนี้เดี๋ยวผมจะดับลูกค้าแทนเครื่องนะครับโอ้โหไปไหนลูกค้าแม่รีบเหลือเกินตรงนี้กูว่าลูกค้าหลงคิดว่าเป็นเครื่องไดโน่มั้งเนี่ยแม่โอ้โหลูกค้าดื้อเหลือเกิน
โทษทีพอดีพี่ตังค์ไม่พอขอล้างห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความพอใจในการเลือกใช้บริการที่เราเลือกใช้ส่วนเรื่องความเสียหายข้างต้นบอกตรงนี้เลยนะว่าเป็นปัญหาที่พบเจอน้อยมากในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีที่ได้เข้ามาแก้ไขปัญหาและพัฒนาทำให้การใช้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นสำหรับใครที่กำลังสนใจที่จะลงทุนธุรกิจบริการล้างรถคาร์แคร์ไม่ว่าจะเป็นการล้างรถอัตโนมัติล้างรถโดยใช้พนักงานหรือว่าการล้างรถแบบทั่วไปจะเล็กหรือว่าจะใหญ่เรายินดีให้คำปรึกษานะครับสามารถทักไลน์สอบถามเราเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท Catcarwash สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า